ห่อเจ็บหนักแค่ไหน โค้ชเผยหมดเปลือก ตะวันฉาย ถอนตัวศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก กลายเป็นข่าวที่แฟนมวยให้ความสนใจกับการที่ สายดารา ตะวันฉายพี เค แสนชัยมวยไทยยิมตัดสินใจถอนตัวในการเผชิญหน้ากับหลิวเมืองหยางนักสู้จากจีนในศึกใหญ่ ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ โดยทางทีมงานของให้เหตุผลว่าตัวของ สายดารา มีอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมและไม่สามารถขึ้นชกได้ทันตามกำหนดเวลาตามโปรแกรมดังกล่าวแน่นอนงานนี้แฟนมวยบางส่วนต่างตั้งข้อสงสัย ทำให้สมหวังมาทองเทรนเนอร์คู่ใจของยอดมวยไทยวัย ยี่สิบหก ปีออกมาเปิดเผยสาเหตุแบบชัดๆว่าตัวของนักมวยนั้นมีอาการกล้ามเนื้อด้านหลังของต้นขา แฮมสตริง กระตุกในช่วงฝึกซ้อมทำให้ต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย สอง เดือน ทำให้ตัดสินใจถอนตัวจากไฟต์ดังกล่าวเนื่องจากยังมีภารกิจต้องลดน้ำหนักอีก แปดถึงสิบ กก.รวมถึงหากตัดสินใจส่งชกทั้งที่ฟิตไม่เต็มร้อยก็จะเสี่ยงเกินไปเพื่อความปลอดภัยของตัวนักมวยเอง พร้อมกันนี้ยังยืนยันว่าตะวันฉายพี เค แสนชัยมวยไทยยิมเจ้าของแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทไม่เคยกลัวใครและหากขึ้นสังเวียนแล้วสู้ถวายหัวอย่างแน่นอน สำหรับการถอนตัวในครั้งนี้ทำให้ชาโดสิงห์มาวินได้รับส้มหล่นประกบคู่กับหลิวเมืองหยางแทนในการสู้แบบกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทและหากชนะได้ก็มีสิทธิ์ไต่อันดับโลกของรุ่นต่อไป